ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับผมรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ คลิปนี้เราไปดู ตัวของซีซั่นกันนะครับ ซึ่งซีซั่นในรอบนี้เป็นซีซั่นใหม่นะครับ เป็นซีซั่นเกี่ยวกับโรงเรียนนะ แต่ว่า สำหรับเพื่อนๆบางท่านที่อาจจะมีตัวซีซั่นเก่าอย่างตัวผมเป็นต้นนะครับ จากซีซั่น Dream ถ้าเพื่อนๆมีตัวละครจากซีซั่น Dream อยู่แล้ว เพื่อนๆไม่จำเป็นนะครับ อันนี้คุยในมุมว่าไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างตัวละครใหม่ เพื่อที่จะ มาทำ มารับของ แต่นะครับคุยในมุมอย่างนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ้ย อยากแบบมันมีช่องตัวละครเยอะ แล้วเราอยากจะสร้างตัวละครใหม่ๆ ก็ทำได้นะครับ ก็ทำได้ เพียงแต่แค่ว่า สำหรับตัวซีซั่นใน รอบนี้นะครับเขาเอาเลเวล 60 สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับในซีซั่นในรอบนี้ก็จะมี กล่องเลือกเกราะป้องกันบอสระดับเบนนะครับที่ คุณจะได้ เลือกเกราะป้องกันบอสไป 1 ชิ้นนะอยากได้อะไรอยากได้หมวกกิฟฟอนอยากได้หมวกกีอัส อยากได้อะไรเลือกได้เลยนะครับโดยไอ้เจ้าเกราะป้องกันบอสตัวนี้ครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ๆจะดีมากจะมีประโยชน์มากเพราะว่า AP คุณจะเพิ่มอย่างแน่นอน และ ถ้า พูดในมุมนึงเกมมันแจกอุปกรณ์บอสแทบจะ ตลอดนะครับมันแจกเยอะมากนะมันแจกเยอะมากมันมีตอนทำแมกนุสก็ได้เลือกอย่างหนึ่งตอนจบซีซั่นรอบนึงก็ได้อีกอย่างหนึ่งมั้งผมไม่แน่ใจว่ามันแทบจะแจกครบทั้งตัวแล้วอะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่นะ มาแบบเป็นผู้เล่นใหม่เลยแล้วก็เฮ้ยฉันอยากจะเลือกอุปกรณ์บอสสักชิ้นหนึ่งฉันควรจะเลือกอะไร นะครับแบบในมุมมองนะแบบในมุมมอง จะเลือกอะไรดี โดยส่วนตัวผมจะแนะนำถุงมือนะครับ ผมจะแนะนำถุงมือเพราะว่า เหตุผลที่แนะนำถุงมือเพราะว่าถุงมือเนี่ยพอมันเป็นอุปกรณ์บอสระดับ V แล้วถุงมือเบคนะเอาแบบถุงมือเบคมาใช่ไหมครับ คุณเอาถุงมือ ไปแปลงสภาพเป็นเดทก็อดต่อได้เลยซึ่งมันแปลงได้ง่ายที่สุดมันใช้เงินน้อยที่สุด นะงบประมาณในการทำอะไรเงี้ยมันใช้น้อยที่สุดในขณะที่ชิ้นอื่นๆต้องไปหาประกายไฟที่มัน แพง นะครับที่มันแพงอย่างไอ้ถุงมือเนี่ย คุณใช้ประกายไฟฮงอีกนะครับในการทำแต่เอ้ยเดี๋ยวนะ ประกายไฟฮงอีกคือ หมดตลาดเหรอ อ้าวหมดตลาดเฉย ราคากลับมาดีดขึ้น คือแปลว่าช่วงนี้คนน่าจะเอามาทำถุงมือกันเยอะมากๆแน่ๆเลย คือต้องบอกว่าเนี่ยราคามันกำลังดีดขึ้นนะครับโดยส่วนใหญ่ราคามันจะอยู่แบบ300-400 ล้านเท่านั้นเองราคามันถูกมากนะครับราคามันถูกมาก ก็ลองดูแล้วกันนะอย่างตอนนี้ถ้าเกิดตีภาพประกายไฟความสิ้นหวังอันนี้ทำชุดเกราะ ก็ ชุดเกราะก็ได้ 1,600 ล้าน 1,600 ล้านนี่ ถ้าคุณสามารถไปตีบอสกิลได้ประมาณ2วันหรือ3วันนี่แหละคุณได้เลย คุณได้แน่นอนคุณได้ประกายไฟอันนี้มาใช้แน่นอน นะครับแล้วคุณก็ไปทำเกาะบอสได้โอ้แปลว่าตอนนี้ของราคาขึ้นเพราะไอ้นี่แน่ๆเลยอ่ะ พวกประกายไฟต่างๆเนี่ยราคาขึ้นเพราะว่า โอ้นี่ขึ้นไป 2,000 ล้านแล้ว กลับมา 2,000 ล้านแล้วจากตอนแรก ราคามันร่วงใช่ไหมถ้าที่จำได้ ประกายไฟเกล็ดน้ำแข็งนี่ทำหมวก อันนี้ทำหมวก ก็น่าจะราคากลับขึ้นมาเพราะว่า แจกกล่องนี้นะครับก็คนก็น่าจะเอามาทำพวกเดทก็อดกัน นะ แล้วก็ อย่างนี้ไอ้พวกนี้ร่วงไหมราคา เกาะบอสกล่องบอสต่างๆหล่นไหม น่าจะหล่นนะ หล่นมาหน่อย ก็ไม่น่ากระทบมากมั้ง โอ้โหเหลือ 9,000 ล้านแต่ก็ร่วงนะอันนี้เหลือ 8,000 นะ เหลือ 8,000 ล้านต้องร่วงมากกว่านี้นะ ถ้าจะแบบว่า กระทบ หนักๆแต่ก็คนก็ซื้อไป ก็ประมาณนี้อันนี้คุยเรื่องนี้ก่อนคุยเรื่องแค่นี้ว่า ชุดเกราะพวกเนี้ยที่เขาแจกมาเนี่ยมันเอาไปทำ Dead God แล้วคือถ้าถามว่าในมุมว่าควรทำไหม Dead God ถ้ามีโอกาสนะผมใช้คำนี้ถ้ามีโอกาสมีเงินพอมีงบพออย่างน้อยๆอ่ะขึ้นให้ได้สักหนึ่งอ่ะเอาแบบไอ้นี่เลยนะงบพอเลยนะทำให้ได้สัก2โอ้โห2นี่คืออิ่มๆเลยนะครับขึ้นมา2นี่คือสบายเลย คือถึกมากนะครับคือถึกมากละสำหรับผู้เล่นระดับแรกๆนะ แต่1ก็โอเคแล้วนะครับแค่ขึ้นมา1ก็โอเคแล้วแต่ยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับพอมันเป็น Dead God นะครับพอมันเป็น Dead God เนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือถ้าตี2ขีดได้จะดีมากตีขึ้นระดับ2อะนะ เป็น2ขีดอะจะดีที่สุดเลยนะครับก็ลองเลือกดูแล้วกันไม่มีถูกมีผิดนะต้องบอกก่อนไอตัว Dead God อะคุณเลือกอันไหนก็ได้นะครับคุณจะทำอันไหนก่อนสะดวกทำอันไหนก่อนก็ทำแต่ที่แนะนำถุงมือก่อนเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในไอเทมที่มันเป็นอะไรที่ทำง่ายที่สุด ทีนี้พอแนะนำไปอย่างนั้นไอตัว ประกายไฟอ่ะมันดันไม่มีขายนะตอนเนี้ยฉะนั้น มันก็จะวนกลับมาว่า ถ้าเอาง่ายต้องเอาที่มันมีขายอยู่นะตอนนี้ก็จะมีตัวประกายไฟ ที่ทำชุดเกราะซะมากกว่านะครับประมาณนี้นะที่คุยก็คือพูดให้ฟังนะครับโอเคต่อมา ไอเทมที่เราจะได้ก็จะเป็นกล่องเริ่มต้นอันหรูหราครับซึ่งไออันเนี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาแจก2กล่องเลยเหรอหรือว่ามันนับจากรอบที่แล้วที่ผมไม่ได้รับจากตัวนี้ แต่จริงๆตัวนี้ก็รับไปแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดก็เหมือนเอาไปแล้ว ก็คงให้มั้งเดี๋ยวกดรับทีเดียวก็คงเห็นนะครับก็คงจะได้เห็นกันส่วนอันนี้จะเป็นคันเบ็ด แห่งสายลมที่ไม่สามารถซ่อมได้แล้วก็ค่าความทนทานอยู่ที่ 1,000 นะครับโดยความสามารถของคันเบ็ดตัวนี้คือลดเวลาตกปลาอัตโนมัติแล้วก็เพิ่มความชำนาญในการตกปลาทำให้เราสามารถตกปลาได้นานขึ้นตกปลาได้ง่ายขึ้นนะก็ ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นซีซั่นหรือไม่ใช่ซีซั่นก็ใช้ได้หมดนะครับอันนี้ก็ใช้ได้หมด ก็เอามาแจกให้คนสายตกปลามั้ง ก็โอเคก็โอเคใครที่มีคันเบ็ด อันนี้แล้วจะเอาไปตกปลาในทะเลเอาไปอะไรเงี้ยก็เอาไปได้โดยรูปแบบเขาอ่ะจะคล้ายๆกับเบ็ดตรีคูณนะครับคุณสมบัติเขานะจะคล้ายเบ็ดตรีคูณเบ็ดตรีคูณคืออะไรสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ทราบเบ็ดตรีคูณคือคันเบ็ด1ชนิดครับที่สามารถไปทำ quest ได้ที่เวเลียเวลาตกปลาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะได้ปลาแค่ตัวเดียวเวลาเราตกแต่ถ้าเรามีเบ็ดตรีคูณเวลาเราตกปลาเราจะได้เบิ้ลครับ เช่นสมมุติว่าเราได้ปลาชื่อว่ากระพงสมมุติเราตกกระพงปึ้ม เต็มที่เบ็ดทั่วไปอย่างคันเบ็ดบาเลนอสก็ตกปลากระพงได้ตัวหนึ่งชึบ แล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าใช่ไหมเตรียมไปขายหรือไปทำอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะทำแต่ถ้าเป็นคันเบ็ดตรีคูณ นะครับ เวลาตกกระพง1ตัวฟึบ มันมีโอกาสที่จะออก1และ3มั้ง3หรือ4นี่แหละแต่น่าจะ3นะเพราะมันเป็นตรีเนี่ยเนาะตรีมันคือ3ก็คือมีโอกาสออก3ตัว ก็1 2 3อ่ะสุ่มระหว่าง1 1กับ3ถ้าตกขึ้นมาได้3คือกำไรเลยนึกออกไหมมันดีกว่าทันที คุณตกกระพง1ครั้งคุณได้3ตัวเงี้ยโอ้ยอิ่ม นะเอาไปทำย่างเกลืออุ้ยหิว <laughs> ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือ ที่เขาแจกในซีซั่นนี้นะก็ยังมีเรื่องของเหรียญนะครับที่เป็น ของซีซั่นนะ ที่เขาให้เราแลกได้เพิ่มนะครับ อย่างอันเนี้ยกระถางธูปเรียกความฝันใครที่ยังทำ awake มาไม่จบไม่สิ้นยังไม่เสร็จสักทีก็แลกได้เพิ่มแล้วเนาะกล่อง แลกเครื่องประดับฟอร์มอสอย่างเงี้ยไอ้ฟอร์มอสเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ อุปกรณ์มาโนดระดับ3ขีด นะมันจะให้ feel เนี่ยคล้ายๆมาโน3ขีดเลยฉะนั้นการมีฟอร์มอสก็โอเคนะก็โอเคถ้าเกิดสมมติคุณไม่ได้แบบว่า ตีบวกมาโนดจนแบบทะลุหลอดอ่ะ ก็เอาฟอร์มอสมาใช้ทดแทนได้หรือจะเป็นใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้ทักษะนะครับใบพวกนี้ก็ถูกเพิ่มขึ้นมาหมดเลยนะครับหลายๆอย่างถูกเพิ่มขึ้นมาจากที่แลกได้แค่ครั้งเดียวก็ถูกเพิ่มขึ้นมาให้แลกได้2ครั้งแลกได้3ครั้งอย่างสาวรับใช้อย่างเงี้ยโอ้โห ถ้ามีสาวรับใช้นะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าผมเชียร์ตลอดนะครับผมจะเชียร์ทุกครั้งว่าสาวรับใช้จำเป็นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวรับใช้ตลาดหรือสาวรับใช้ดูแลคลังเก็บของซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นที่สาวรับใช้น้อยๆ คลังเก็บของเป็นหลักก่อนนะครับพยายามเอาคลังเก็บของให้ได้เยอะที่สุดสาวรับใช้ดูแลตลาดซื้อขายอาจจะสักประมาณ สัดส่วนมันอาจจะเป็น สมมุติว่าใน มีสาวรับใช้10คนอย่างเงี้ย ดูแลคลังอาจจะ8หรืออาจจะ6แล้วก็ตลาดเนี่ยอาจจะ4หรือตลาดอาจจะ2คืออย่างน้อยต้องมีตลาดนะไม่มีไม่ได้นะครับต้องมีตลาดต้องมีสาวรับใช้ตลาดเนาะเอาไว้โยนของเข้าโยนของออกแต่ ถ้าน้อยไปต้องดูสถานที่ฟาร์มเช่นถ้าเราไปฟาร์มพวกฮิสเตียอาร์คมานที่มันเน้น drop ดิสโก้บางทีดิสโก้เราต้องเอาไปใส่แต่ปัจจุบันนี้มันไม่เท่าไหร่แล้วเพราะว่าดิสโก้มัน stack ได้แต่ก่อน stack ไม่ได้แต่ก่อนดิสโก้มัน เกะกะนะครับมันเกะกะช่อง ปัจจุบัน stack ได้ก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ก็ยังจำเป็นอยู่สำหรับ mage ตลาด ใช่ mage ตลาดนะครับส่วนดูแลคลังเก็บของนี่จำเป็นแทบจะทุกสถานการณ์เลยนะครับไม่ว่าคุณจะ bug ม้าหรือไม่ bug ม้านะการ bug ม้าก็เอาขยะใส่ม้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณมี mage ที่เป็นคลังเก็บของเวลาคุณเอาของเก็บเข้าคลังเนี่ยมันเวลาไปฟาร์มมันชิลมากมันสะดวกมาก นึกออกใช่ไหม คุณไม่ต้องมาวิ่งไปหาม้าเพื่อเอาขยะไปเก็บอ่ะคุณสามารถเปิด mage ฟึบแล้วก็โยนขยะเข้าคลังไปได้เลยมันชิลแล้วมันทำให้ฟาร์มได้ต่อเนื่องกว่า นะครับอันนี้คือสำหรับสาวรับใช้ต่อมาก็จะเป็นกล่องเลือกรับสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้คุณอยากเลือกอะไรก็เลือกนะคุณอยากได้ตัวไหนก็เลือกแล้วยิ่งเป็นสายเล่นฟรีนะครับเป็นสายฟรีไม่เติมเลยอะไรเงี้ยโอ้โหแจก2ตัวชิลๆเลยนะ ชิลๆเลยคือแบบอิ่มๆอ่ะ ใช้ได้แน่นอนนะครับส่วนเหรียญเนี่ยยังไงก็ได้นะยังไงคุณก็ได้อยู่แล้วไอ้50เหรียญเนี่ย เพราะว่าใน1ซีซั่นตัวละครซีซั่น1ตัวเนี่ยรู้สึกจะทำเหรียญได้ประมาณ 100หรือประมาณ100เนี่ย120 เหรียญนะครับน่าจะไม่ผิดนะน่าจะประมาณ120 เหรียญเพราะว่ามันจะดูจากบัตรซีซั่นตรงนี้ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจบแล้วมันก็ทำเหรียญไม่ได้ฉะนั้นถ้าผมอยากได้เหรียญใหม่หรือถ้าเพื่อนๆหลายๆท่านที่แบบเอ้ยโอ้โหไม่ค่อยได้เล่นเลยซีซั่นเพื่อนๆจะมีตั๋วซีซั่นอยู่เพื่อนๆก็สามารถที่จะสร้างตัวซีซั่นนะครับแล้วก็มาเก็บเหรียญพอเก็บเหรียญเสร็จนะพอเก็บเหรียญเสร็จปุ๊บจบการศึกษาใช่ไหมรับของรับอะไรเรียบร้อยจบการศึกษานะครับอันไหนที่ไม่ได้โดนลบมันก็จะไม่โดนลบนะ คุณก็แลกของแลกอะไรให้เสร็จพอแลกของแลกอะไรให้เสร็จปุ๊บคุณก็ลบตัวละครนี้ทิ้งครับ ลบตัวละครทิ้งพอลบตัวละครเสร็จปั๊บแล้วคุณก็สร้างตัวละครซีซั่นใหม่เหรียญก็จะยังอยู่ที่เดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำเหรียญขึ้นมาเนาะแต่ว่าคุณก็จะเสียเวลามานั่งเก็บเวลหน่อยแต่ถ้ามีเพื่อนพาฟาร์มมาพาดูดอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องนึงนะ อันนี้ก็ จะง่ายหน่อยแต่ อันนี้คุยในมุมสำหรับคนที่เขามีตั๋วเยอะๆนะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ ไม่ต้องนะผู้เล่นใหม่ไม่ต้องมานั่งลบตัวนะครับซื้ออาจจะลงทุนเงินนิดนึงนะอาจจะลงทุนเงินนิดนึงแล้วไปซื้อช่องตัวละครนะครับหรือ ใช้ ร้านค้าไม้นะครับที่ จะมีการขายทุกๆต้นเดือนแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย มันจะลบละ ก็จะมีใบ ถ้าพอนะ มันจะมีใบขยายตัวละคร 10,000 ไมล์อยู่อันนี้นะครับ นี่อันนี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อได้ นะมันจะราคา 10,000 ไมล์นะครับถ้าไมล์เราถึงเนาะเราก็ซื้ออันนี้มา เอามาใช้ขยายช่องตัวละครประหยัดเลยอันนี้คือประหยัดเลยแต่ถ้าแบบว่าแบบลงทุนหน่อยก็จะมี เนี่ยนะครับก็จะมีใบขยายช่องตัวละครที่แบบเนี่ยเขาลดราคาอยู่สำหรับคนที่ไม่เคยซื้อนะครับเหลือแค่ใบละ40 บาทเองนะซื้อได้ทั้งหมด3ครั้งอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างผมก็ จัดมาหมดนะครับเพราะว่า ช่องตัวละครมันจำเป็นไง เราก็ลงทุนหน่อยประมาณนั้นนะอันนี้ก็แล้วก็ถ้าช่วงตัวละครใหม่เข้ามันก็จะลดราคาลงนะครับก็จะเหลือประมาณเนี้ย40 บาทหรือบางที1แถม1ก็มีนะก็รอช่วงนั้นก็ได้นะครับก็ไปรอช่วงนั้นก็ได้แต่สำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆก็ถ้าจะเชียร์ก็จะเชียร์เรื่องนี้การขยายช่องตัวละครนะครับมัน มีตัวละครเยอะๆเวลาไปตีบอสไปตีอะไรเราเอาตัวไปทิ้งไว้ เราชิล นึกออกไหมเราชิลเราสบายเราแบบไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่องก็แบบว่าเอ๊ะทันเวลาไหมไม่ทันเวลาไหมอะไรเงี้ยเราแบบเอ๊ะ โยกตัวไปเลยฟึบฟึบฟึบบอสตรงไหนเกิด ตรงนี้เกิดตรงนั้นเกิดยิ่งเป็นเมืองใหม่นะไอ้บอส4ตัวอย่างเงี้ยโอ้เราแค่รู้เวลาว่ามันจะเกิดช่วงเนี้ย1 ทุ่ม ก็ย้ายไปรอย้ายไปตอน 6:55 ก็ได้ เผื่อหลุดเผื่อเราหลุดคอมเรากลับเข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้ได้หมดนะ โอเคก็ คุยซะยืดยาวเลยนะจุดประสงค์จริงๆก็คือจะคุยแค่นี้แหละแต่ว่า อธิบายเพิ่มนะครับก็เลยอาจจะยืดยาวไปสักหน่อยก็ขออภัยด้วยนะอ่ะรับมาเรียบร้อยนะครับกล่องเริ่มต้นอันหรูหรานะ ชึบโอ้เราได้อันนี้เลยเหรอโอ้น่าสนใจแฮะ น่าสนใจน่าสนใจ กล่องนี้สามารถเปิดได้ด้วยตัวละครทั่วไปที่ไม่ใช่ตัวละครซีซั่น อ๋อต้องให้ตัวละครทั่วไปในการเปิดแต่การรับเนี่ยต้องให้ตัวละครซีซั่นรับมาใช่ไหม ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นแจกของบอสไปเลยนะครับ ไอตัว นาฬิกามันใช้ได้แค่1ครั้งต่อตระกูลไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวผมลอง เอ้าตอนกดนาฬิกาผมไม่ได้อัดวิดีโอครับทุกคนโทษที คือตอนแรกคิดว่าอัดวิดีโอก็พูดไปเดะ ก็คือนาฬิกานะครับจากตัวละคร จากที่เรารับจากซีซั่นมาเนาะก็คือกล่องตัวนี้นะครับกล่องเริ่มต้นอันหรูหราเนี่ยคือผมอ่ะเคยใช้ไปแล้ว แล้วรอบเนี้ยผมได้2กล่อง จากที่ไม่ได้ใช้ในซีซั่นก่อนหน้านะครับเขาก็ให้มา2กล่อง แล้วผมก็ใช้ไปกล่องนึงเนี่ยเพิ่งใช้ล่าสุดเนี่ยไป1กล่องก็เลยแบบเอ๊ะ แล้วอย่างนี้นาฬิกาน่าจะใช้ได้อีกรอบเปล่า ก็ถ้าใช้ได้อีกรอบก็จะทำตัว61ได้อีกตัวหนึ่งเลยนะ ผมก็เลยแบบกำลังเรียกว่า กำลังชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะอย่างนี้ก็หมายความว่าเราทำ61ได้อีกตัวทันทีเลยเหรอก็ในเมื่อมันบอกตอนแรกมันบอกว่าตระกูลละ1ครั้งนะครับมันบอกตระกูลละ1ครั้งแต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่า ผมใช้ตัวนี้ก็ได้ ผมใช้ตัวนี้มาทำมันก็สามารถ ก็เลยแปลกๆอยู่ตอนนี้ผมก็เลยรู้สึกแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะยังไงแต่ถ้ามันทำได้อีกเนี่ยเดี๋ยว กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อใบขยายช่องตัวละครเพิ่ม แล้วก็ลองอีกกล่องหนึ่ง นะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมซื้อ อีกแล้วก็มาลองดีกว่า เพราะว่ามันมีตัวละครที่ยังไม่60อยู่ก็จะมีตัวนี้ เดี๋ยวลองยังไม่61นะเดี๋ยวลองเอาตัวนี้มาทำ61ดู โอเคตัวนี้ก็ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวชุดมันไม่ค่อยสวยก็ เอาไป วิ่งเนื้อเรื่องนิดหน่อยนะครับก็จะได้เสื้อผ้า ที่เป็นเสื้อผ้าแจกฟรีนะก็เอาเสื้อผ้าอันนั้นมาใส่ได้เป็นชุด แจกฟรีนะครับโอเคนะเดี๋ยวลองรอดูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอ เติมเงินก่อน เราก็เอากล่องมา อันนี้คือเหมือนตัวแรกเลยนะครับที่ลืมอัดนะตัวอาร์เชอร์นะที่ลืมอัดคลิปนะครับ <laughs> อ่ะหยิบกล่องมา จากนั้นกดเปิด ปั๊บ โอเค นี่แหละแบบเดียวกันเลย แล้วดูว่าใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้นี่คือถ้ามีกล่องนี้ก็คือแปลว่าใช้ได้ตลอดนะเนี่ย
อุ้ยใช้ได้ด้วย โอ้ แจ่มไปเลย โอ้คือขอแค่มีนาฬิกา โอ้ กดไปติด อ๋อใส่ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เรียนรู้ โอเค ต้องไปเรียนวิชาก่อน โอเค ก็ เสียงไอ้นี่ก็จะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ ปิดก่อนโอเค ก็ชัดเจนนะครับว่าถ้าเรามีไอเทมนะ ตัวนาฬิกาพุคาในปัจจุบันนี้ตอนนี้นะครับ หรือมีกล่องตัวเนี้ย เราสามารถที่จะ ทำตัวละครทั่วไปนะใช้คำว่าทั่วไปนะครับตัวละครทั่วไปเลเวล61ได้ทันทีเลย นะ ไม่ได้กำจัด ไม่ได้จำกัดแค่ตระกูลละ1ครั้งนะแต่คุณสามารถที่จะแบบ ใช้ได้ ตลอดเลย นะครับสามารถใช้ได้ตลอดเลยก็โอเคนะก็ทำให้แบบมีตัวละคร ที่เราต้องการจะใช้เนี่ย เยอะมากขึ้นนะครับ61ได้เร็วขึ้นนะอย่าง ใน ID ผมอะมันก็จะมีตัวละครบางตัวที่แบบ มันเลเวลไม่ถึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลเวลไม่ถึงแต่ถามว่าอยู่มานานไหมอยู่มานานตัวนี้อยู่มานานแล้วแต่ก็ นั่นแหละก็คือเลเวลไม่ถึง เราก็ขี้เกียจไปเก็บด้วย แต่ทีนี้พอตัวนี้มันเลเวลถึงแล้วเนี่ย โอ้ง่ายเราง่ายเราสบายเลยนึกออกใช่ไหมครับเราแบบว่า เราก็สามารถจัดการ วางแผนกับตัวละครตัวนี้ได้ ว่าเราจะเอาไปทำอะไรเราจะลบไหม เพื่อเป็นช่องว่างให้กับตัวละครอื่น อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะสามารถ บริหารจัดการได้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ โอเคก็จริงๆสำหรับคลิปนี้ก็จะคุยเรื่องของตัวละครซีซั่นนั่นแหละแต่ว่ามันมีความ เกี่ยวโยงมีความผูกโยงกันมากับไอ้เจ้ากล่องไอเทมตัวนี้ก็เลยมาใช้ให้ดูมาทำให้ดูกันแล้วก็ มาเคลียร์ข้อสงสัยตัวเองด้วยนะครับตัวผมเองด้วยว่าเอ๊ะนาฬิกาเนี่ยสรุปมันแค่ตระกูลละ1ครั้งไม่ใช่เหรอแต่ว่า ไปเห็นข้อความหนึ่งมาแล้วเขาเขียนว่าแบบตราบใดที่มันอยู่ในช่วงกิจกรรมอ่ะก็สามารถใช้นาฬิกาได้ นะครับ ประมาณนี้โอเคก็ถ้าอยู่ในช่วงเวลากิจกรรมก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้ก็ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ไว้ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้งงๆเนาะสรุปแล้วเรามาทำอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่ามันคือเรื่องของซีซั่นตัวละครซีซั่นแล้วกันนะ ถ้าอยากสร้างตัวละครซีซั่นใหม่อย่าง ถ้าช่องมันเต็มอย่างเงี้ยช่องมันเต็มละแล้วอยากสร้างตัวละครซีซั่นใหม่ก็ลบตัวนี้ทิ้งนะครับลบตัวนี้ทิ้งแล้วสร้างใหม่ ง่ายกว่านะครับสร้างใหม่ง่ายกว่าประมาณนี้นะอ่ะโอเคไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย